โยว่าไงวัยรุ่นนะพาเบิ้ง 1.9 รถบ้านเครื่องเดิมๆหน่อย
อืม
นะมื้อนี้บ่มีเรื่องเล่าอย่างให้พี่น้องหัวเด้อ
ครับ
นะเศร้าหัวจักหน่อยนึงเดี๋ยวท้องมันสิแข็ง
เออ <chuckles> เดี๋ยวสิตายหนีจากก่อน
เปิดคลิปมาหัวอีกแล้ว เดี๋ยวหัวใจวายตายคาโทรศัพท์อีกเอาเบิ้งรถเบิ้งล่าเลยครับพี่น้อง
<chuckles>
มี FC แนะนำให้เสียม
ครับ
ไอ้เจ้าควรจะไปเป็นพระเอกหนัง
อา
ไอ้เจ้าควรจะไปเล่นตลก โอ้หลายอย่าง
เจ้าควรสิไปเปิดคาเฟ
บ่ไอ้ขายรถขายละดีหลีเพราะว่าต้องการให้พี่น้อง FC ได้รถไปทำมาหากิน
ครับ
ได้รถไปสร้างเนื้อสร้างโต
ครับ
ปานนี้ไอ้เสมก็ได้บุญคือกัน เพราะว่า
เออ ถึงลูกค้าสิเป็นหนี้
นะ <laughs> นะเพราะว่าเฮ็ดให้ลูกค้านะมีแนวต่อมือต่อตีนนะเฮ็ดให้ลูกค้ามั่งมีขึ้นอ้ายก็มีความสุขนะแต่ว่าส่วนมากออกรถไปบ่ค่อยมั่งค่อยมีบัดใด
อืม เป็นจั่งใดน้อ
มาก็ติดเครดิต
<chuckles>
กูบ่น่าไปเสียฟังบักเสมเลย
<chuckles>
หนี้ท่วมหัวเลยกู
<chuckles> เป็นแนวนั้นไป
เป็นแนวนั้น
โอ๊ย
นะกะเฮ็ดบุญได้แต่บาปโอ้เอา60,000
เออ
โล
<chuckles>
กะว่าจะได้บุญรถได้แต่บาปทุกคนเนาะ
อืม
นะรถบ้านเดิมๆคันนี้ 1.9 โต L หรือ Z
L ครับ
L รองท็อปจ้าห้ามเอามือ
มา
แย่
แย่นะครับ เดี๋ยวมือสิตีหัก
ใช่
อืม เบิ้ลตัดโชว์ดู
เดิมสนิทเลย ห้ามเอามือแย่เดี๋ยวมันจะหนีบ
ครับ หนีบฮิ
ใช่ หนีบมือ
เออ
ดีแล้วมันหนีบแค่มือนะ
อืม
อย่างอื่นแหบได้พี่น้อง
อะไร
แหบเงินในกระเป๋าเขาเลยแหละจะไปหาติดกันขาด <laughs> มันจิบเหลือเบื้องที่น่ะนะหน้าตาดี40 50 60แล้ว
ครับ
เฮ็ดงานไปนี่
เออ
นะ
โดนแหบหมดแล้ว
แหบเบิดแล้ว ก็ยังต้องเฮ็ดงานหนักอยู่คือเก่า โอ้ยชีวิต ก็เลยบ่รวยจากเหี้ย
อืม
อากเดิมครับพี่น้องบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำเด้อสวยงามคันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถบ้านที่หายาก
ครับผม อืม ครับ บ้านไผอะ
ฮะ
บ้านนายก
ไม่รถบ้านที่แบบไม่ต้องแต่งอ่ะแบบเดิมๆจากศูนย์เลยอ่ะ
อ๋อ ครับ
นะถ้าตามล้วนตามร้านทั่วไปร้านอื่นเต้นอื่นหาได้ง่าย
ครับ
แทบจะทุกคันเลย
อา
แต่ร้านอ้ายนี่มันแปลก
อือฮึ
รถ500กว่าคันนี่
อา
มีคันสองคัน
ที่จะเป็นรถบ้านเดิม ๆ
รถที่แบบไม่ค่อยแต่งอ่ะ
อา
โอ้โหคุณแนวลาน400 500คันมีคันนี้แหละที่แบบล้อเดิมๆเครื่องเดิมๆบ่แต่งอย่างจักอย่างเลย
อืม
เครื่อง1,900หน้าเดิมคานเดิม นะ รองแก้มฝากระโปรงบ่ขยับเด้อ โอ้สวยงามปะ เอาพี่น้องเครื่องเดิมเดิม เดิมจากศูนย์มันเป็นอย่างนี้ ไอ้เสมก็มีรถเดิมนะจ๊ะ อ้าวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาท ปีแรกให้ผ่อนเดือนละ6,500 บาท ปีที่2ผ่อนราคาเต็มที่9,000นะวิธีการจอง add ไลน์เข้าที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว